หรือใครที่กำลังอยากขายที่หรือใครที่เป็นนายหน้าหรือใครที่อะไรก็ตาม คือ พระอาจารย์แดงท่านบอกว่าเราต้องใช้ผ้าแดงนะคะเป็นผ้าด้ายดิบ แล้วก็ปากกาเมจิกปากกาที่เขียนติดอะค่ะนะคะเสร็จแล้วโฉนดที่เราจะขายไม่ว่าจะเป็นโฉนดบ้านโฉนดที่ดินเราไปดูว่าเลขที่เท่าไหร่เขียนให้หมดค่ะเขียนให้หมดว่าที่ดินแปลงนี้เลขที่เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะคะเสร็จแล้วก็เขียนว่า ข้าพเจ้าชื่ออะไรนะคะต้องการอยากจะเปลี่ยนมือต้องการที่จะให้เจ้าของที่แท้จริงมาซื้อที่แปลงนี้ซื้อง่ายๆสบายๆนะคะ ดูอะไรก็เขียนไปแล้วก็เขียนคือคือเขียนเท่าที่คุณเขียนได้เลยนะคะเขียนแต่สิ่งดีๆ แล้วตอนเขียนต้องตั้งจิตอธิษฐานไปด้วยเลยนะคะ คนที่เป็นเจ้าของที่แปลงนี้เราเขียนไปเลยค่ะเราไม่รู้หรอกว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือเสียชีวิตไปแล้วเราเขียนไปเลยนะคะท่านที่เป็นเจ้าของที่เขียนชื่อเขาไปนะคะว่าใครเป็นเจ้าของที่ปัจจุบันนะคะบอกว่าขอให้ เปิดทางให้ที่แปลงนี้ขายง่ายๆขายได้ง่ายๆไม่มีใครต่อรอง ให้เจ้าของที่ที่ผู้ใจบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าเกิดว่าขายได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะคุณก็ต้องแบบทำบุญให้เขาอันนี้ขาดไม่ได้นะหลายคนไม่เขียน หลังจากที่ขายได้แล้วคุณจะต้องไปทำบุญให้เขาถวายสังฆทาน หรืออะไรก็ตามนะคะ อันนี้ไม่ได้เป็นการบน อันนี้ไม่ได้เป็นการบนบานแต่เป็นการที่เวลาคุณขายที่ดิน คุณต้องทำบุญให้เขาไงคะ วิธีการที่ทำบุญได้ดีที่สุดคือการถวายสังฆทาน ถวายปัจจัยถวายสังฆทานปัจจัยแล้วก็เพลนะคะอาหารนะคะ เข้าใจนะคะคุณต้องเขียนค่ะ เสร็จแล้วเขียนเสร็จพับพับพับใส่พานนะคะใส่พานพร้อมกับส้มเอาส้มเดียวนะพร้อมกับส้มห้าลูก อ่ะส้มห้าลูกวางไว้บนผ้าแดงเอาพานวาง เอาผ้าแดงวางพับผ้าแดงนะคะเขียนให้ละเอียดเลยนะคะ เอาผ้าแดงวางเสร็จแล้วเอาส้มวางนะคะเอาส้มวางเสร็จแล้วนำพานผ้าแดงกับส้มไปไหว้ที่ศาลหลักเมืองศาลหลักเมืองจริงๆแล้วต้องเป็นศาลหลักเมืองของที่ที่ดินตรงนั้นอย่างเช่นที่ดินจะขายที่สุพรรณศาลหลักเมืองก็ต้องเป็นศาลหลักเมืองสุพรรณ นะคะ เอาครูแต่ว่าหนูอยู่จังหวัดนี้แต่ที่ดินอยู่จังหวัดโน้นก็ทำได้เหมือนกันแต่ก็จะเป็น step ต่อไปนะคะก็คือก็ทำได้เช่นเดียวกันแต่ก็ต้องเขียนให้ละเอียดนะคะว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ไหน นะแต่โดยปกติแล้วอะ พระอาจารย์ท่านบอกว่าก็ต้องเป็นใน ที่ตรงศาลหลักเมืองตรงนั้นนะคะของที่ที่จังหวัดนั้นๆเสร็จแล้วนะคะ คุณก็ไปไหว้แล้วก็พูดพูดตามผ้าแดงนะคะคุณอาจจะยังไม่เอาผ้าแดงวางก็ได้นะคะพูดตามผ้าแดงก่อนเดี๋ยวคุณจะจำไม่ได้นะคะ ไปขอพรท่านแล้วก็พูดตามผ้าแดงทั้งหมดหรือคุณจะจดใส่กระดาษต่างหากแล้วเอาผ้าแดงพับวางก็ได้นะคะแล้วแต่สะดวกเลย เสร็จแล้วคุณก็พูดท่องอย่างที่คุณเขียนมาทั้งหมดหลังจากนั้นคุณก็นำผ้าแดงและส้มไปถวายที่ศาลหลักเมือง เสร็จแล้วฟังนะทุกคนไม่ต้องเอากลับ ถวายท่านเลยนะคะทั้งผ้าแดงทั้งส้ม ถวายท่านไปเลยค่ะ นะคะแล้วคุณก็กลับไปค่ะ เสร็จแล้วคุณก็สวดมนต์ค่ะก็ปกติสวดมนต์นั่งสมาธิส่งบุญปกตินะคะเพราะบุญเรากับบุญที่ท่านจะมาช่วยมันต้องเสริมกันแบบนี้ ท่านจะช่วยคุณ แต่คุณไม่มีบุญเอาไงดีว่าจะช่วยเนี่ยจะขายได้แล้วเนี่ยเนี่ยไปเรียกไปเรียกให้แล้วเนี่ยลูกค้ามาแล้วเนี่ยคนจะซื้อมาแล้วเจ้าของมาแล้วแต่คุณบุญไม่ถึงบุญไม่ถึงเงินบุญไม่ถึงเจ้าของเขาไม่มีบุญ ไม่สวดมนต์ไม่นั่งสมาธิไม่ทำอะไรที่เป็นบุญไม่เสริมกันจึงมาช้า ไปดูนะคนที่เชื่อครูไปสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่แล้ว ปั๊บเลยติดเลยสวดมนต์นั่งสมาธิทำในสิ่งที่ครูบอกประจบกันจบเลย ครูไม่ได้เป็นผู้วิเศษนะคะแต่ครูได้มาจากครูบาอาจารย์เหมือนกัน ครูทำแบบนี้เหมือนกันแล้วที่ครูขายได้เลยคุณดูนะขายมาสิบกว่าปีขายไม่ได้ เหมือนกับอีกหลายๆคนน่ะบอกขายมาสิบกว่าปีขายไม่ได้มาทำอย่างที่ครูบอกเป๊ะ ขายได้เลยวันเดียวสามวันห้าวันเจ็ดวัน สูงสุดไม่เกินครูยังไม่เคยเห็นใครเกินเดือนหนึ่งเลยนะนะคะหนึ่งเดือนสามเดือนน่ะแต่สามเดือนนี่ถือว่าคุณต้องปฏิบัติช่วยแล้วนะอืม นะลองดูโอ้โหเอามาแถมให้สำหรับคนที่นะยังไม่เคยได้ฟังเรื่องของผ้าแดงนะคะ ก็เลยเอามาฝากอีกรอบนึงเนาะเผื่อใครที่กำลังอยากเป็นนายหน้า เราเราก็เขียนได้นะว่าเราชื่อนี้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 เราต้องการขายที่ให้กับคนในโฉนดนี้เราเขียนได้นะคะสำหรับคนที่เป็นนายหน้านะคะลองดูตามที่ครูบอกโอเค